มาใหม่กันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับของเล่นจากทาง sh monsterarts นะครับทุกคนก็วันนี้ทาง sh monsterarts นะครับผมเขาก็ได้ทำการประกาศแล้วก็เปิดภาพโปรโมทมานะครับผมเมื่อประมาณตอนช่วงเช้านะครับผมวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้า Space Godzilla ตัวนี้นั่นเองนะครับโอ้โหก็จะเป็นตัวเวอร์ชั่นที่ สาม กันแล้วนะครับทุกคนที่ทางด้านของ sh monsterarts เนี่ยได้ทำออกมาวางจำหน่ายนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่า Space Godzilla Fukuoka Decisive Battle Version นั่นเองนะครับโอ้โหก็ชื่อคุ้นๆไหมครับผมก็หลังๆยุคใหม่นะครับผมก็จะไม่ใช้ชื่อ Special Color Version กันแล้วนะครับผมก็จะเป็นพวกแบบ Decisive Battle แทนนะครับก็คือเป็นตัวสีใหม่นั่นเองนะครับผมที่ง่ายๆเลยก็เป็นการย้อมแมวนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับทางบันไดเนี่ยทางหลักทาง sh monsterarts นะครับทุกคนก็วันนี้ผมพาไปดูนะครับว่าเจ้าตัว Space Godzilla ตัวนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับแต่ก็ก่อนอื่นนะครับผมจะพาทุกคนย้อนไปในอดีตกันก่อนนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับผม Space Godzilla เนี่ยมันเคยออกมากันกี่รอบแล้วนะครับทุกคนนะก็ง่ายๆเลยก็คือมีมา สาม รอบแล้วนะครับผมรอบที่หนึ่งนะครับรอบที่ สอง แล้วก็รอบที่ สาม คือรอบล่าสุดนั่นเองนะครับนี่นี่เลยนะครับทุกคนในรอบที่หนึ่งนะครับผมก็คือ Space Godzilla ตัวนี้เลยนะครับผมก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นตัวงานลักษณะประมาณนี้นะครับทุกคนบอกเลยนะครับว่าในไทยก็หาค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นใครขายสักเท่าไหร่เนาะแล้วก็ตัวงานนะครับผมจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับเป็นสีเหมือนตามในหนังเลยประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอกลักษณ์ของมันก็คือเป็นกล่องสีม่วงแบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับฐานแบบนี้นะครับที่มีคริสตัลแล้วก็เป็นลำแสง Corona Beam อย่างนี้เลยนะครับทุกคนนี่คือตัวเวอร์ชันที่หนึ่งนะครับผมก็ต่อไปตัวเวอร์ชันที่สองนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัว re อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเวอร์ชัน Special Color Version นั่นเองนะครับผมที่จะมาขายคู่กับเจ้า Little Godzilla นะครับทุกคนนะก็จะมีลักษณะประมาณนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวงานตัวนี้ก็คือไม่มีอะไรแถมมาให้เลยนะมีเป็นแค่ตัวงานแล้วก็มีเป็นเอฟเฟกต์นะครับผมตรงไหล่ของมันแค่นี้เองนะครับสีเขียวๆเนาะแต่ว่าราคาก็แอบแรงอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเวอร์ชัน combo นะครับผม two in one นั่นเองนะครับผมนี่คือตัวเวอร์ชันที่สองนะแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับผมล่าสุดเลยก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมตัวเวอร์ชันที่ สาม นั่นเองนะครับผมก็อะไรนะเมื่อกี้ฟุกุโอกะอะไรนะ Decisive Battle Version ใช่ไหมก็เป็นตัวนะครับผม Special Color Version นั่นแหละตัว re นะครับผมทำสีใหม่นะครับผมในรอบที่ สาม นั่นเองนะครับทุกคนก็จะเห็นได้จากรูปตรงนี้เลยนะครับว่าสีของมันเนี่ยจะแตกต่างจากตัวปกตินะครับผมที่เคยทำออกมาก่อนหน้านี้นะอ่าก็เดี๋ยวผมย้อนให้ดูแล้วกันเห็นไหมดูครีบหลังนะครับผมตรงครีบหลังนะอ่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ตรงไหล่ด้วยนะครับคริสตัลตรงไหล่เนาะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมตัวเวอร์ชันใหม่นี้นะครับผมจะสามารถที่จะถอดนะครับผมตรงไหล่ออกมาได้ด้วยนะครับผมเขาก็เขียนบอกไว้นะครับว่ามีชิ้นส่วนนะครับผม shoulder damage นะครับหรือว่าชิ้นส่วนไหล่หักนะครับผมมาให้เปลี่ยนด้วยนะครับแล้วก็จะมีเป็น gravity tornado นะครับผมก็คือ เป็นเอฟเฟกต์นะครับตรงไหล่ของมันนั่นเองนะครับแต่ว่าในรอบนี้จะมาเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่สีเขียวเหมือนครั้งที่แล้วนะประมาณนี้นะครับผมนี่แต่ผมพาไปดูอีกรูปหนึ่งนี่เห็นไหมทุกคนก็อย่างที่บอกนะครับว่าตรงไหล่ของมันนะครับผมจะเป็นชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วน damage นั่นเองนะครับผมก็คือมันน่าจะถอดนะครับผมถอดใส่ได้นะครับผมเป็นสองรูปแบบประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหถือว่านะครับผมตัวงานทำสีมาก็โอเคเลยนะครับผมเพราะว่าดูสีดิมันเป็นการเล่นสีเลยนะครับผมแล้วก็ครีบหลังเนี่ยคือไม่ใช่เป็นสีขาวอย่างเดียวแล้วนะครับจะเป็นสีชมพูมั่วๆอย่างนี้ด้วยนะครับผมก็คือเป็น special color นั่นแหละนะครับแต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งคือไม่มีเป็น part ลำแสงแถมมาให้เลยนะครับเหมือนกับตัวแรกหรือว่าโคโรนาบีมนั่นเองก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับก็ถือว่าสวยนะครับผมก็เออใจสั่นเลยอยากได้เหมือนกันนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมจะวางจำหน่ายนะครับผมเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับยาวๆเลยเนาะแล้วก็ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เยนนะครับก็ ห้าถึงหกพัน บาทโดยประมาณแล้วกันนะครับผมประมาณนี้สำหรับราคานะอ่าก็ถือว่านะครับนี่เห็นไหมก็คือเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็นลูกเล่นใหม่นะครับก็คือตรงไหล่เดี๋ยวถ้าสังเกตดีจะเป็นชิ้นส่วนจะเป็นขีดๆตรงนี้นะครับมันน่าจะสามารถที่จะถอดเข้าถอดออกได้นั่นเองนะครับผมก็ผมว่านะในอนาคตเนี่ยสเปซมาแล้วนะครับผมอีกหนึ่งตัวละครเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าโมเกรานั่นเองนะครับผมก็ถ้ามันมาจริงๆก็ก็ต้อง โดนกันบ้างนะครับผมนะก็ต้องจัดกันบ้างนะครับทุกคนก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับสาระยังมีอยู่ในวันนี้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ